ไปดูเรื่องปาย in Love ดีกว่า ได้เสนอไปในกรรมกรข่าวคุยนอกจอประมวลเหตุการณ์ซึ่งมันเกิดกระแสขึ้นมาต่อเนื่องตั้งแต่ประมาณสักต้นเดือนกุมภาพันธ์เกี่ยวกับชาวอิสราเอลซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มขึ้นไปจำนวนมากในพื้นที่ เข้าไปที่อำเภอปายของจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีข้อมูลตลอดทั้งปีของตม.ปี 67 นักท่องเที่ยวเฉพาะอิสราเอลเข้าไปในพื้นที่ถึง 31,735 คน เฉพาะตุลาธันวามาเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งเลย
17.16% ของนักท่องเที่ยวทั้งหมดค่ะ
ทั้งนี้ มีรายงานเป็นข่าวเข้ามาว่าเขามักจะไปรวมตัวกันในสถานที่ที่เรียกว่า
ชาบัตเฮาส์ปาย
ซึ่งเป็นสถานร้านอาหารกึ่งบด
ตั้งอยู่ด้านหลังโรงพักปายค่ะ
แล้วมีข้อมูลในทำนองว่ามีการรปภ.เข้มงวดจัดกิจกรรมทางศาสนาทุกศุกร์กับเสาร์ 6:30 นถึง 4 ทุ่ม คนเข้าร่วมประมาณ180 คนต่อครั้ง โดยที่ชาวบ้านเกิดความสงสัยกังวลหรืออาจบางคนไม่พอใจเพราะมีการส่งเสียงดังรบกวน ท่านผู้ชม แล้วในโซเชียลก็มีการนำเสนอ ยกตัวอย่างเช่นร้านอาหาร ติดป้ายเขียนด้วยลายมือลักษณะเป็นการต่อต้านว่า
No Israel here ค่ะ
นี่ ต่อต้าน นอกจากนี้ ร้านอาหารบางแห่งหวาดระแวงกับนักท่องเที่ยวอิสราเอล เมาแล้วมักจะสร้างความวุ่นวายทำลายข้าวของคุกคามเจ้าของร้านพนักงานที่เป็นผู้หญิง
บางร้านนี่คือต้องปิดร้านก่อนเวลาค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นภาพนี้
นี่ร้านอาหารแห่งหนึ่งค่ะเมาแล้วอาละวาดต่อยหลอดของร้านอาหารเสียหาย
กล้องของร้านวงจรปิดแห่งเดียวกันนี้เนี่ยจะจับภาพแต่ละวันแต่ละวันแต่ละเดย์แต่ละมื้อเนี่ย
ค่ะก็จะเห็นว่ามีชาวต่างชาติอยู่ดีๆก็มาปัสสาวะใส่หน้าร้าน
เจ้าของร้านผู้หญิงรีบตะโกนห้ามจะแจ้งตำรวจ
แล้ว
It's a joke. It's a joke. You got, It's only joking. It's a joke. It's a joke. You got paid, Ben. You got paid. Ben, you got paid. Ben. Come with me. Yeah, I got weird.
เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอินเทนซะด้วยเมืองไทยกำลังมีเรื่องเยอะเลย ระหว่างที่ทีมแพทย์ฉุกเฉินรับนักท่องเที่ยวรายหนึ่งที่มอเตอร์ไซค์ล้มเข้ารักษาโรงพยาบาลปาย
ขณะที่แพทย์กำลังให้การรักษาผู้ป่วยอยู่
มีหนุ่มอิสราเอล4 คนบุกเข้าไปในห้องฉุกเฉินหรือพยายามจะบุกเข้าไป
วงจรปิดเนี่ยจับภาพได้นะคะคือทั้งหมดมีท่าทางคุกคามบุคลากรในโรงพยาบาล
แม้จะห้ามและขอร้องว่าเข้าไม่ได้แต่ก็ไม่ฟังโวยวายด่าทอพยายามจะเข้าไปให้ได้เนี่ยท่านผู้ชม ผมดูภาพไปแล้วผมจะบอกต่อว่าเฉพาะเคสนี้ ได้ทราบจากตม.ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองพลตำรวจโทภานุมาตรบุญยรักษ์ว่าได้ดำเนินการ เอาตัว4คนนี้ผลักแล้วก็ดันออกนอกประเทศไปแล้ว โดยที่ท่านผู้ชม ดันออกนอกประเทศไปเมื่อ 13 กุมภาพันธ์โดยเที่ยวบินสุวรรณภูมิอิสราเอลเป็นภาพนี่เลย
นี่ค่ะ
ขวามือ
ให้กลับประเทศไปแล้ว
พฤติการตม.ให้เหตุผลอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ที่ไปก่อเรื่องในโรงพยาบาลปาย ถือว่าเป็นบุคคลต้องห้ามเพิกถอนวีซ่าการอยู่ในราชอาณาจักรแล้วก็ผลักดันออกนอกประเทศรวมถึงขึ้นแบล็คลิสต์ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชม
ก็คือเป็นบุคคลต้องห้ามเข้ามาในราชอาณาจักรให้บันทึกข้อมูลเอาไว้นับตั้งแต่ 11 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป
ยังไม่จบสิ ยังมีเคสเพจหมอบ่น ได้โพสต์คลิปนักท่องเที่ยวอิสราเอลชายหญิง2คนเข้าไปสูบกัญชาในโรงพยาบาล
จนโดนหมอไล่ออกมาแล้วปรากฏ2คนเนี่ยทำท่าไม่พอใจนะคะ
But don't take picture of us.
Outside.
Okay, we'll go.
What you doing?
มีหลายโพสต์ที่พูดถึงกรณีอิสราเอล กับโรงพยาบาลปายเนี่ยท่านผู้ชม อย่างเพจหมอบ่นบอกมายืนชี้หน้าด่าหมอ แสดงสัญลักษณ์นิ้วกลางด่าเจ้าหน้าที่สูบบุหรี่สูบกัญชาไม่จ่ายตังค์ขโมยของ
Outside.
บางที เข้ามารักษาเพราะรถล้มแต่ไม่มีใบขับขี่ โรงพยาบาลเคยร้องเป็นไปที่อำเภอแล้วแต่อำเภอบอกว่า
อย่าทำลายการท่องเที่ยวจนบุคลากรทางการแพทย์ที่ไปร้องเรียนรู้สึกเหนื่อยใจอยากจะลาออกอะค่ะ
ขณะที่มันร้อนแรงมีเพจหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมชื่อ World Update อ้างว่า
ชาวยิวอิสราเอลที่หยุดพักการสู้รบสงครามกับเขตกาซาปาเลสไตน์และกับเลบานอนกว่า 30,000 คนมุ่งหน้าย้ายมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนของประเทศไทยค่ะแล้วก็บอกว่าสมาคมยิวชาบัตเนี่ยแผ่อิทธิพลไปทั่วโลกให้การสนับสนุนอยู่
ทั้งนี้ทั้งนั้น
มีโครงสร้างพื้นฐานรองรับอย่างเช่นโบสถ์ชาบัตออฟปาย
ห้ามคนไทยเข้าไปเด็ดขาด
อนุญาตเฉพาะชาวยิวเท่านั้นเข้าไปประกอบพิธีสวดทางศาสนา
รวมถึงส่งเสียงดังรบกวนวิถีชีวิตของคนไทยที่ปาย
แล้วก็เปิดธุรกิจหลายอย่างด้วยค่ะเพื่อรองรับสังคมขยายของชาวยิว
ซึ่งเป็นอาชีพสงวน
ร้านอาหารรีสอร์ทร้านตัดผมสารพัดอาชีพสงวนของคนไทยเปิดขึ้นมาเพื่อรองรับชาวยิวโดยเฉพาะ
เพจนี้ยังอ้างว่าชาวอิสราเอลลงทะเบียนในอำเภอปายถึง
31,735 คน
เข้าเข้าออกออก
ที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ยาวเลยเนี่ยประมาณ 3,000 คนค่ะ
ขณะที่คนไทยในอำเภอปาย
มีอยู่ประมาณ 21,000 คน
และแสดงความกังวลว่าลัทธินี้ มีประเด็นที่นิวยอร์ก สหรัฐ ถึงขนาดขุดอุโมงค์ใต้ดินลึกลับเชื่อมระหว่างตึกทำพิธีอันนี้ไปถึงขนาดนั้นแล้วเนี่ยแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ได้นำเสนอข่าว อย่างที่บอกไปเราย้ำไปแล้วนะข้อมูลไอ้ 31,000 กว่าเนี่ยไม่ได้แปลว่ารวมอยู่ที่นั่นณเวลาเดียวกัน
คือเขาเข้าออกออกนะคะ
โดยที่ คนที่ไปพลเมืองคนไทยที่ลงที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย 20,000 นิดๆใช่ไหม
ใช่ 21,000
แต่ไม่ได้แปลว่ามาอยู่พร้อมกันแล้วมากกว่าคนไทยเนี่ยไม่ใช่แต่เข้าเข้าออกออก
ค่ะ
เพจนี้บอกว่าอยู่รวมกันยาวประมาณสัก 3,000 เหรอ
ใช่ค่ะที่อยู่กันแบบยาวๆเนี่ยพำนักอยู่เลย 3,000 คน
และไอสถานที่แห่งนี้ที่ทางเพจนี้อ้างว่ามีกรณีติดป้ายห้ามคนไทยเข้าเนี่ย
ก็คือชาบัตออฟปายเหมือนเป็นโบสถ์ของชาวยิวอะค่ะ
เมื่อวานนี้นักข่าวถามนายกท่านนายกตอบทันทีเพราะมีรัฐมนตรีอยู่ข้างๆไม่จริงค่ะ
ตอนนี้มีดราม่าในโซเชียลค่ะเรื่องอิสราเอลที่ปายอำเภอปายแม่ฮ่องสอนค่ะก็คือตอนนี้ มีประมาณหลายพันคนเข้าไปอยู่ในแม่ฮ่องสอนแล้วก็มีการสร้างโบสถ์มีการติดป้ายห้ามคนไทยเข้าอะไรอย่างเงี้ยทำให้คนในพื้นที่เองเกิดความไม่พอใจแล้วก็ไม่เห็นด้วยกลัวว่าถ้าบานปลายไปจะกลายเป็นปัญหาระหว่างประเทศเกิดขึ้นไหมคะเพราะตอนนี้เนี่ย
ค่ะท่านรอง เดี๋ยวก่อนนะโทษทีพอดีตรวจสอบแล้วว่าไม่จริง นะคะถูกไหมคะพอดีตรวจสอบแล้วว่าไม่จริงเดี๋ยวประชาชนฟังแค่ตรงคำถามเดี๋ยวจะเข้มข้นตรวจสอบแล้วว่าไม่จริงถูกไหมคะ ค่ะเดี๋ยวสุดอาทิตย์หน้าเนี่ยท่านรองอนุทินจะลงไปดูในพื้นที่นะคะ
ขณะที่รองนายกอนุทินรัฐมนตรีมหาดไทยพยักหน้าแล้วบอกในเวลาต่อมาคนไทยอย่ากังวลเป็นไปไม่ได้
คือ
ที่จะมาปักป้ายห้ามคนไทยเข้าแค่ผิดก็ผิดแล้ว
ยกเว้นว่าเขาเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดิน
เขาเป็นไม่ได้นะเขาต่างชาติ
เมื่อกี้ท่านนายกได้แถลงแล้วนะฮะข่าวที่ว่าถึงขนาดว่าห้ามคนไทยเข้ามันเป็นไปไม่ได้หรอกครับแผ่นดินไทยนะครับยกเว้นว่าเขาเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินหรือว่าในสิ่งปลูกสร้างของเขานี่อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นที่ที่แบบ เป็นร้านเป็น โรงแรมหรือเป็นที่ที่สาธารณะเข้าไปได้เนี่ยแล้วจะมาห้ามคนไทยจะมาปักป้ายอะไรเนี่ยเป็นไปไม่ได้ ถ้าปักเดี๋ยวพวกเราก็ไปเอาออกไม่ต้องกังวลแล้วก็อย่าไปกังวลจนเกินไปบางทีข่าวมัน มาหลายทอดที่แหม อิสราเอลจะมายึดปายเป็นไปไม่ได้นะครับแค่คิดก็ผิดแล้วนะเดี๋ยวท่านนายกสั่งการมาแล้ว นะครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็รายงานมาว่าสถานการณ์ไม่ได้ เป็นไปอย่างที่คิดแต่อาจจะมีคนไปปักหลักชอบบรรยากาศชอบอะไรเหมือนสมัยก่อนเกาะสมุย ก็เต็มไปหมดไม่มีนะครับที่จะมามีอิทธิพลได้ก็ดูอย่างที่ภูเก็ตเป็นไงพวกต่างชาติที่พยายามจะมามีอิทธิพลพวกนี้บางทีแค่รู้จักแค่พวก
นี่ฮะ ก็จะไปกวาดล้างใช่ไหม หรืออย่างไรเดี๋ยวตามกันดูถ้าทำผิดกฎหมายช่วงหน้ากลับมาเรื่องเล่าเช้านี้ครับ